ให้ฟังหนึ่งเรื่อง
มีหมูสามตัว
มานั่งตรงนี้มายืนตรงนี้
สร้างบ้าน
เอา
แม่สร้างบ้านฟาง
ตัวที่หนึ่งสร้างบ้านกับฟาง
บ้านไม้
ตัวที่สองทำบ้านกับไม้
บ้าน หมูสามปู บ้านบุตรเผา
บ้านถูกเผาเหรอ
ใช่
ตัวที่สามทำบ้านกับอะไร
กับไรนากับบ้านฟาง
ไม้อิฐหรือปูน
ดูปูนคอ
แล้วหมาป่าจัดการหมูตัวไหนก่อน
มีตัวที่สอง สีน้ำเงิน
อือฮึ
สีน้ำเงินสอง
หมูสองตัวพอไม่มีบ้านไปอยู่บ้านไหน
อยู่นั่นหมู
ไปอยู่บ้านหมู
ว่า ใช่
แล้วหมาป่า
มาหาไปแล้ว
เอ้า หมาป่าบอกจะกินหมู
ไม่ได้ว่ามาหาไปแล้ว
หายไปแล้วเหรอ
ใช่ อะ
หมาป่าตายไหม
ตาย
ตายยังไง
อยู่กองไฟทอง